สวัสดีครับผมเพชรบุญทองครับ มาดูช่างเราทำอะไร เอาเรา ซ่อมอะไรนี่ โอ้ อันนี้คันเทอร์โบขาดนี่ เอาเพิ่มพลังก่อน โอ้น้ำมันเครื่องกระเด็นแรงใช่ละ โอ้ <laughs> เอาช่างเพิ่มพลัง
ลืมปิดฝา
เอาเพิ่มพลังก่อน
เต็มเลย
<laughs> คันนี้เปลี่ยนเทอร์โบใหม่นะครับคันนี้ แรงเหมือนกัน
ลืมปิดฝา
มีจ่ายเฮ้ยเอาโซล่ามาหน่อยดิ
<laughs>
มีโซล่าป่ะ
โอ้ คันนี้ก็แรงจัดเหมือนกันครับเปลี่ยนเทอร์โบใหม่ เทอร์โบขาดครับคันนี้
ลองความแรงช่างเขายังไม่หายสบายใจ
รถ อาจารย์ชูครับ
น้ำมันอะไรดิ ใส่ ร้านเลย
ลืมปิด
เราใส่เข้าแบตเสร็จเอาเลยปี้
ลืมปิด
เพิ่มใหญ่เลย
นี่รถจานชูนะครับนี่ เดี๋ยวดู เห็นแต่รถโหลดแรงแล้วครับในคันนี้ นี่ ชูโลกอีสาน เอ้าไปทะเบียนหายไปไหนแล้ว
อะไรทำไมเปื้อนหน้าล่ะ มาแล้ว
ลืมปิดฝา
คนอื่นเขามายืนตั้งนานไม่เป็นไรเรามาทีเดียว โอ้ยมันเริ่มมันมาได้
ใจว่าใกล้ถึงเวลาแล้ว ทำความสะอาดไว้ก่อน
ใกล้ถึงเวลาแล้ว
ก็ต้องให้เจ้าของเขาเห็น
มันเริ่มรวนแล้ว
ล้างการ
ทำบาปรถจันชู
โอ้คืออยู่จานชายนี่
เริ่มรวนแล้วเนี่ย
คืออยู่
ไหน
เนี่ย เอาไปหมดเลยกระเทินเช็ดแล้วนี่
โอ้ยเรา
การถ่ายคาเฟ่
โอ้รถลูกค้ามาเปื้อนอย่างเงี้ยเขาติตายหาเลย
ต้อง เอาน้ำยาฮะ ต้องเอาน้ำยาเหมือนเราไอ้เนี่ยนะพ่นแล้วก็ โอ้ยติดหมดแล้วเนี่ยนะ ไอ้นี่บูทเท่าไหร่ทำไมถึงมันขาดได้
นะ
เนี่ย
มันเด้งแต่บัตรตัวเลย ใบพัดเทอร์โบ
บัดเลย
หายไปเลยใบพัดเทอร์โบเนี่ยหาย
แล้วมันไปไหนมันหายไปไหนล่ะ
มันหายไปออกท่อเสียแล้วมั้ง
รถคันนี้น่ะชอบออกกลางคืนนี่
ใช่
แล้วชอบออกกลางคืนที่นี่แช่ ชอบแช่
สนใจสนใจ
ย้าย นอนอยู่เลยแม่เขา
เอาจริงๆนะผู้หญิงบอกว่า
แอร์ทำงานแต่
ถ้าแช่นานๆจะเป็นลูกผู้ชาย
เอานั่นไรเหลือสองตัวแล้วนะ
มีลูกผู้ชายไหม
ฮะ
ท่ออะไรท่อน้ำมันบ่นั่นนะ
ชายมีลูกผู้ชาย
ไม่
ไม่ท่อเสียบน็อตหรือเปล่าไอเสียบ
อ๋อ
ปลายน็อตอ่ะใช่ไหม
แต่สังเกตดูถามสาวุธเลย
นี่ไงนี่เขานี่ไงไว้โชว์ไง
ใช่
ฮะ
นี่ครับ
โอ้รถเห็นช่างเก่งมาเนี่ยก็โหไอ้
เสียบปลายน็อต
ไว้เสียบปลายน็อต
นนก็เสียอันนี้ก็เสียครับโอ้
นี่ครับ ถ้าช่างเก่งไม่มานี่ไม่เสียนะรถเนี่ย ช่างเก่งมาเลยเสียเนี่ย
ถามสาวุธดู
เอา
พูดออกดิ
สาวุธแช่นานขนาดไหนได้ลูกชายมาตั้งสอง
เล่นน้ำยาแล้วครับ นี่ สลายคราบ
สายแช่ป่ะ
เนี่ยฉีดเสร็จแล้วก็เอารถไปส่งเลย
นั่นแหละก็พรุ่งนี้ค่อยล้างไง
แห้งพอดี เองจะล้างเอาเอง
มันแช่เอาก็แช่ไว้งี้แหละ
โทษฐานที่ทำช่างเปอะเลอะเทอะ เละเทะโอ้ยดินแดงทั้งนั้นเลยนี่มันโนนดินแดงเลย ที่ดินเต็มอินเตอร์เต็มแผงแอร์เลยที่ดิน
เอ้าก็ลุยแต่โคลนเนาะ
เอานั่งมองเลงเนี่ยไม่เห็นว่าน้ำเลย
หน้าฝนอ่ะ หน้าฝน
อันนี้ก็ดีอยู่ที่มันเป็นแค่เราซ่อมกันเองเนาะผมนอรถฟอร์ด
มาคราวนี้ช่างเก่งรับงานเต็มเลยครับ ไอ้นนก็เสียไอ้นี่ก็เสีย
ใหม่ๆเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกลับมาคืนตรงนี้เละ ไม่ได้ปิดเหมือนกันเลย <laughs> นี่ฝามันไม่หาย หายน้ำมันเครื่องแล้วกันปิดฝาคือขับไปข้างนอกกลับมาคืนเปิดฝาไป <laughs> เต็มเลยอ่ะโอ้
เจตินก็ไม่ใช้แบบนี้เนี่ยเปลือง ผมบอกพี่ใช้อย่างเงี้ยเปลืองนะเนี่ย
<laughs> สลายคราบ
โซล่าอย่างเดียวเลย
ล่าน้ำล่า ทำงานได้ เดี๋ยวถอยไปล้างนู่นเนาะ ถอยไปล้างที่นู่น ซัดไปเลย3 เกียร์
โอ้ช่างทำเครื่องแล้วก็ล้างเครื่องให้เรียบร้อยเลย
เสร็จแล้วเหรอ เรียบร้อย
เชื่อชากว่าจะไหลเต็มไอ้นี่มันอ่ะ
เอา ราดน้ำยาก็ล้างด้วยน้ำปั๊บสะอาดเลยคราวนี้เงาวับ พร้อมออกลุยแล้วครับจานชู กับเจ้าดีแม็ก คู่ใจเขาครับ โอ้สะอาดวับเลยครับน้ำยาเขา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ